เอาละครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ เกม Cookie Run นะครับผม ก็ได้มีการอัปเดตคุกกี้ตัวใหม่มานะครับผม ซึ่ง เมื่อวานเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ว่างนะครับผมเลยต้องมาถ่าย วันเสาร์แทนนะครับ ก็จะมารีวิวคุกกี้รส white choco นะครับผมแล้วก็ เพชรกรรมการนาฬิกาใช่ปะใช่กรรมการนาฬิกานะครับผม แล้วก็สมบัติที่จะใช้ก็เป็นสมบัติของมันนะครับผม แล้วก็จะมาเล่นใน episode ที่ 2 กันเลยนะครับผม อาจจะเล่นไม่จบตาก็ได้นะครับผม แต่ทุกที ผมจะรีวิวใน episode 3นะครับผม แต่ครั้งนี้เป็น episode 2นะครับ โอเคครับคุกกี้รส white chocolate นะครับผม มันมีความสามารถ ก็คือ เมื่อเรากดสไลด์ค้างๆครับเราเกจชาร์จประมาณก็คือรอมันเกจรอเกจเต็มนะครับผม รอเกจเต็มปุ๊บ แล้วก็สามารถ กดปล่อยสไลด์ได้ครับผม กดปล่อยสไลด์ปุ๊บมันก็ถ้าเต็ม2เกจนะครับผมมันก็ คือถ้าเต็ม2เกจนะครับ มันจะวิ่งไปด้วยความเร็วแสงนิดนึงนะครับผม แล้วก็ทำลายสีขวางแล้วก็เปลี่ยนสีขวางเป็นเยลลี่ white chocolate นะครับผม แล้วก็ถ้าเต็มแค่เกจเดียวนะผมเกจข้างบนเกจเดียวนะผม มันก็ จะแค่ทำลายสีขวางเปลี่ยนเยลลี่เป็นเยลลี่ white chocolate อย่างเดียวนะผมแต่ว่า จะไม่มีการพุ่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะผม โอเค ส่วน เพชรของมันเนี่ย ความสามารถก็คือมันจะผลิต ลูกไฟผลิตไอเทมลูกไฟ ก็คือไอเทมความเร็วแสงบวกไอเทมแม่เหล็กนะครับผม แล้วก็ combo มนัสเนี่ยครับ ก็ เพิ่มคะแนนเยลลี่ ตอนวิ่งด้วยความเร็วแสงนะครับผม ค่อนข้างที่จะเพิ่มเยอะ นะครับผม ค่อนข้างที่จะเพิ่มเยอะนะครับ ส่วนสมบัตินี่ ก็ ของคุกกี้นะผมก็จะเป็น เพิ่มเยลลี่ white chocolate ครับผม สมบัติของคุกกี้ white นะผมก็จะเป็น เพิ่มคะแนนเยลลี่ white chocolate นะครับผม แล้วก็ สมบัติของเพชรเนี่ยจะเป็น อะไรนะวิ่งในความเร็วแสงความเร็วจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับผม เมื่อกี้ที่ดูนะผม แล้วก็ อีกคุณสมบัติของสมบัติของเพชรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เมื่อวิ่งในความเร็วแสงนะจะบวกคะแนนเยลลี่ทั้งหมดเลยนะผม คือคะแนนเยลลี่ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยจะบวกทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ มีอะไรอีกวะ อ๋อใช่คุกกี้ตัวนี้ครับผมค่อนข้างที่จะเล่นยากนะผม แล้วก็คะแนน นี่ถ้าเราเล่นดีๆนะผมเล่นแบบดีๆเลยนะครับ คะแนนเกาะ3เกาะ1เนี่ย จะดีกว่าสมุนไพรแน่นอนนะผม เกาะ2นี่ยังไม่เคยลองยังไม่เคยเห็นนะครับผม โอเคครับ เกาะแรกนี่เราจะ ใช้เป็น ผัด2น่าจะเป็น นักแปรธาตุนะครับผม ผัด2น่าจะเป็นนักแปรธาตุมากกว่านะครับ แล้วก็ ไอเทม booster booster ก็จะใช้เป็น วิ่งด้วยความเร็ว30%ประมาณนี้ครับผม แต่ว่าต้องเอาฝาแรกลงหลุม น่าจะประมาณนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด คือเคยไปดูคลิป ของคนอื่นมานะผม แล้วก็ คุกกี้ตัวนี้ครับผม โอ้โหยังรีวิวไม่จบเลยอ่ะ คุกกี้ตัวนี้ครับผมก็ เวลาสไลด์เนี่ย เมื่อเราลุกขึ้นมานะผมมันจะ ตัวกระพริบชั่วขณะนะผม แต่ว่าแป๊บเดียวนะต้องระวังครับผม เพราะผมเคยชนมาแล้วนะผม บางทีตัวกระพริบปุ๊บผม แบบอะไรอ่ะ คือเห็นตัวมันกระพริบก็เลย แบบ อะไรอ่ะ เนียนเนียนไป แล้วก็สุดท้ายชนครับ โอเคครับผม ก็ อัปเดตมาก็มีหลายอย่างนะครับผม อย่าง ภารกิจคุกกี้ แล้วก็ ภารกิจลุยแหลกนะครับผม โอเคก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ